เช็กบิลก่อนเด้อ ก่อนสิหนีเด้อ บ่เอาฮอดเวลาเช็กบิลแล้วว่าสิหนีปะกันบ่ได้เดะ
อืม ตอนใหญ่นะ โอ้ย แซ่บบ่ แซ่บ แซ่บแรงบ่ บ่แม่นหิวข้าวบ่
โมโหหิว
สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับ NongLat สายกินอีกเช่นเคยเนาะ หน้าเหลืองแรงพี่น้อง มาในบรรยากาศมื้อนี้เนาะ เป็นแบบยามเช้าวันจันทร์ท่านผู้ชม แบบเป็นวันที่แบบขี้คร้านหลายท่านผู้ชม ต้องตื่นแต่เลิก นี่ว่าตื่นแต่เลิกเนาะท่านผู้ชม ยังไลฟ์สวยปานนี้ แปดโมงท่านผู้ชม มาในมื้อนี้เนาะก็บ่มีหยังหลาย เราก็เด้แต่งตัวเด้ไปเรียนเลยบัดนี้ เพราะว่าไปเมื่อก่อน อาทิตย์ก่อนไล่ไปได้เทื่อเดียวเนาะท่านผู้ชม เพราะว่าแบบฝนก็ตกแล้วเขาอีกอย่างเขาก็เรียนออนไลน์เนาะ มื้อนี้เป็นวิชาที่ว่ามันต้องใช้แบบลงที่วัดตัวจริงหั้นนะท่านผู้ชม เราก็เลยแบบเกียมเด้ ไปรวมแถม โอ้ ไปรวมแถวนำหมู่บ่ทันเด้ท่านผู้ชม ตื่นสายเนาะท่านผู้ชม แบบบ่ได้นอนเบิดคืนคืนนี้หั้นนะ แมงกะสาบกวนหลาย <laughs> จนบ่กล้านอน ย้านมันไต่เนาะ มันขึ้นเข้ามาไต่อันนั้นในตนในโต NongLat เมื่อคืนนี้ สะเลิดขึ้นลุกขึ้นโวยวายอย่างใหญ่เลยเนาะ ก็เต้นจนนอนบ่หลับเนาะ ก็เนาะ เราก็สิเกียมแล้วไปโรงเรียน เดี๋ยวเราสิไปถ่ายบรรยากาศอยู่โรงเรียนให้เบิ่งเนาะว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะ ว่าสิจื่อหน้ากันอยู่บ่หมู่คู่ทุกคนก็เลยเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยเนาะ บาย
มึงอยู่ไสเรือนไผ
สบายดีและสวัสดีอีกเทื่อเนาะ โอ๊ย <laughs> บอกจนบ่ถูกตื่นเต้น สบายดีและสวัสดีท่านผู้ชมอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
กินเบียร์อยู่ไสเอิ้นนะ
ใน ที่ว่าบ่เห็น <laughs> ที่ว่าน้องน่าสิไปเรียนหากต่างแต่ว่ามาเห็น มาพ้ออยู่ร้านซี้นดาดเนาะ สาเหตุญ้อนนี่ มาเอานางงามนี่
บ่ได้เปิดบ่ได้เปิด
เลิกเรียนแล้วก็ไปเอาเพิ่นเนาะ นี่ๆๆ มากินบุฟเฟต์ได้ถือข้าวกล่องมานำ
บ่แม่นกูนี่ กายเมื่อกี้นี่มีข้าวหมูกรอบนำ
จะได้ มากินบุฟเฟต์ก็อยู่แถวแคมป์ของเนาะ ร้านเปิดใหม่
เฮ้ย เอามาฝากนะจักคนหนึ่ง
ผู้บ่าวยิ้มใส่เฮ้ย
ใส่
นี่ขี่กายไปหนึ่งนะใส่ใส่
ก็จะไปกินติลาด
ไปสิกล้าอยู่บ่ได้มีผู้บ่าวกล้าเด้อ
ก็อัดเลย
เออ ช่วยกันเนาะ
บัดแล้วไปพบตอนไปตักของกินเนาะ
ก็ ไปเลย หิวแรงบัดนี้ หิวแรง หิวฮอดข้าวกล่องพู้นนะ จะหิวบ่หิวเนาะ แบบนี้ต้องลงสตอรี่ โมโหหิว
หิวแรงหิวคักไป
แม่
สิว่าท้องปุ้งไปโรงเรียนนี่
อืม
อิหยังหั้น เนาะ เป็นการกินบุฟเฟต์
กำลังสิลงมือค่ะ เดี๋ยวเรามานั่งแบบเขาเก่งเบิด
มีหมูกระทุ อ่ะ
สุกแล้วบ่นี่
สุกแล้ว
แน่ใจ
หยิบให้หยิบให้
มันสุกแท้เว้ย
สุก
รู้สึกว่า
ไม่สิกินสุกส่ำนี้ก็ปอบเท่านั้นตั่ว
เอา อยากบ้าเว้ย มันสุกแล้วติ
<laughs> สุกแล้ว
ว่ายากติ บ่สุกนี่หาออกเกิดแล้วเด้ หาอีกก่อนหน่อยหนึ่งค่ะ ไหน คือเฮีย มันคือปาก
มื้อนี้น้องรัฐพามากินชิ้นลาด
อันนี้จะกินข้าวเปียก บ่ได้ยินทางข้าวเปียก เอามันคือเปลี่ยนสีว่ะ
เปลี่ยนสีแล้วมันไม่เดือดเดี๋ยวมันตับ
น้ำท่วม
อยากนำเนาะแต่ก็ได้กินแต่น้ำซุป
เอาสุกก่อน
โอ้ย มามามาให้มือกล้องกินแหน่ จักบาทหนึ่ง <laughs>
กูว่ากูไปตั้งหลายเทื่อแล้วหันมาอยู่ตลอดให้กูสิไปตั้งกูก็อยากเขาบอก
อืม จะ
นางไปตั้งน้ำร้านไง
เป็นไง
คันไปไกลได้ก็เสียงเพลงดังได้ ก็เลยบ่เห็นตอนตัก
กินดาด
ยั่วๆแบบเบาดังก็ได้ คนร้าย
ไอแตกโควิดเลย
ผู้สาวนะคะ ผู้สาว
นี่ มีแต่ผู้สาวทั้งนั้นเลย บรรยากาศ
เกี่ยวยังเลย เกี่ยวยังเรากิน เกี่ยว
เบื้องนั้นก็เป็นป่าแคมคลองเนาะ
กุ้งแล้วคือเป็นแนว
เดี๋ยวเรากินแล้วสิพาย่างไปเบิ่ง
มาไม่มาแนวหมดซื่อๆเลย
อืม ตอนใหญ่นะโอ้ยน่ากิน แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บแรงบ่
แซ่บ
บ่แม่นหิวข้าวบ่
โมโหหิว แหนมมึงซื่อๆ
เนี่ย
จะได้เหรอซีฟู้ดตัวนี้
อืม ผู้เข้ามาก่อน นี่ เอื้อย
ไปมีเกียง
อันนั้นก่อนใช่แล้ว อันนั้นก็ไม่กินไป
ตบมือใส่โลดนะ
ตัวนี้ มันเป็นกินอะไรเนี่ยมันเป็นรีวิว
เขาบ่ได้จ้างเราเว้ยเราเราเสียเงินซ้ำ
เผ็ดเค็ม
เฮ็ดเข็มทองบ่ อืม
น่าคือบุ
คือสิแซ่บเนาะ
เจ้า
ข้าวกล่องก็
หิวแห้งแล้วมีเขากองกอก
<laughs> กินเบิดอยู่บ่
เบิร์ด
โอ้สุดยอดเลยเดะเนาะ
แซ่บแม่หิวแห้ง
แบบได้เอานี่เลี้ยงยากขนาดเลย
ลูกซีด
ลูกชิ้นหยังคะ
ซีดปลา
มีแตรอหันดีนำอีกได้ลูกชิ้นปลา
อืม แบบ
เพลงก็ดังขึ้นดังขึ้นอยู่เนาะ
ปลาหมึก
เราก็สิเริ่มดังคือกันแล้วแหละบัดนี้
กิน อิ่มเลย
ยั่วๆนี่คำ อืมเนาะ แซ่บแรง
พอแล้วพอแล้ว
<laughs>
อิ่ม
ถ้าใจอยากได้ถ้วยใหญ่มันบ่มี
การ การกินน้ำหวาน
ถ้วยใหญ่บ่มี ก็สิใส่จานกับจานเพราะว่าพกอีกแล้ว
หนีไปหนาวะ
เช็กบิลก่อนเด้อ ก่อนสิหนีเด้อ บ่ฮอดเวลาเช็กบิลแล้วว่าสิหนีปะกันบ่ได้เดะ
นี่ปลามันบ่
นี่แม่นสาวมดแดง
มันอยู่ใช่หนอสิผัดหนอ
ของหมดดับ
นี่เอื้อยของ มดดำเด้อทุกคนเด้อ หน้าก็สิสิขี้ร้ายหน่อยหนึ่ง
สดปะ
มึงเว้าใหม่เบิ่งว่ามึงสิหนี ว่าเอาเงินปิดปากสิบสองพันกีบ เงินปิดปากสิบสองพันกีบ
เงินฟิต
เนาะ
นี่ปลามันก็
น้องรัดกับบริบทก็ไปน้องกินอย่างเดียว
สายกินกินอย่างเดียว
นี่ปลากินปะ ไปเข้าห้องน้ำปะ
เออ ไม่ใช่ก่อน
คือว่าชวนกันไปเข้า
ไป
ไปเข้าห้องน้ำไปกินอิ่มแล้ว
ห้องน้ำ
บอกไป
ไปก็ไปแต่ละคน
ไปเดี๋ยวละคนอย่าจะไป
มันเงียบบ่ออกไปพอดี
เห็นมันในติ๊กต็อกหรือ
คือว่าฉัน
หรือแกนเสือไปหรือแกนเสือ กูเมื่อก็เลิกกูเมื่อก็เลิก
เดี๋ยวกูสิโอนให้มัน
ห้องนั่งก็อยู่สันดุมนี้
เอาเงินบุก
เงินซ้ำนี่หนึ่งสิว่าอยู่
เออ
นี่ที่บ่โตจะเบิ่ง
ซ้ำนี่เราบ่เคยได้น้องจักเทื่อ
นี่เนาะแม่นเงินปิดปากเนาะ
เงินปิดปากสิบสอง เห็นบ่เงิน
หอดยามซึกบินแม่นอยากเข้าห้องน้ำเนาะ
มานี่บ่ มาอียังอ่ะ พิดกันกับกูอยู่
โต๊ะไม้จังเลย
ไปของน้ำปะกู
อย่าไปหลายคนอย่าไปหลายคน
เอาที่สองพันให้น้องเลยไป
ตามปิดปาก
เอาถือไว้ซื่อ
เออ เริ่มพูด
จ้างนี่ก็มาแต่โตคือกันได้ก็สิว่าซั่นนะ
พูดพูด พูดพูดกูมาก็พูด
หรือบ่ได้เอารถจำแล้วก็ย่างเมื่อบ่
มาจำมาจำ
ๆเอาเอาไว้ได้เนี่ย เอาไว้บ่ก็ถือไว้ซื่อๆสิไปเข้าห้องน้ำ
จำไปก่อนเนาะ
ปะกูเข้าไปเข้าห้องน้ำไปกู
นี่เนาะ
ฮะ
สองคนสามคนคนนี้มันสิไปเข้าห้องน้ำได้ของสอดซึกบิน
นี่สิไปอีปุกเนี่ย
เขาบอกให้เอาไปเขาโตดนี่เขาบอกให้เอาไป
แล้ว
สิไปเข้าห้องน้ำได้คนแท้
ลุกขึ้นลุกขึ้นสิไปเข้าห้องน้ำ
ไปห้องน้ำก็ไปทงสิว่า
ดึงเสือไปมึงสิไปเข้าห้องน้ำ
ปะกุกไป
หอดยามเซ็กบินนี่เด้อคนสิไปเข้าห้องน้ำสิเซ็กบินเดี๋ยวมันสิไปเข้าห้องน้ำ
ไปพับไปเนี่ย เอ้า
เออ
บอกตะกูนายน้องบัว
สิไปเข้าห้องน้ำพ่ายก็ต้อง
จะเอากระทงไปไว้อยู่บ่โลด
แน่เริ่มมีแผนแล้วเด้นะ
มึงบอกดีๆจะไม่ใช่
สงสัยมีแผนแล้วเด้
บอ
ลุกลุกขึ้นลุกขึ้น
สิไปเข้าห้องน้ำมาดิ
เออ
มึงคือไหวทง
เสียกระทงไปไว้ได้บ่โลด
เริ่มมีแผนแล้วเด้
ใส่กระแจ กระแจเลือดมาดิ
ไปกูไป ลุกลุก
อ่ะ ปิดคลิปเบิ้งสิเซ็กบินไปเข้าห้องน้ำหมดแล้ว
สิแต่ว่าพักไปโฆษณา
นี่เนาะท่านผู้ชมผลงานของคนที่นั่งกินบุฟเฟ่ต์ เฮ็ดอึงดึงอยู่ค่ะวะ ฮอดโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเราก็สิเข้าไปในเนาะเพราะว่า น้องชมพู่ท่าอยู่ในเนาะ ไปไปเฮ้ย เข้าปานไว้นี่แหละสิถือออกถือเข้าอยู่ เขาบ่ลักดอกติ
เอาไปข้าวเดียว
อื้อ สิมีคนอยู่บ่เด้เนาะ
พักพักมาบ้านไปก่อน
หั่นแหละ เราก็เลยบ่ได้ใส่ผ้าแมสจ้ะ ผ้าแมสก็เบิด
เขาของลายว่า
ท่านผู้ชม ฮอดแล้ว สีมืดๆนิดนึง นี่ผู้สาวคือบ่มา
โอ้ยมันได้บอก
จ้า
น้ำกี่นี่
น้องชมพู่เข้าไปใส่เบิดเถอะ <laughs> แต่อีโตนอยู่ผู้เดียว
เปิดวะ แต่เก้าทางไม่เปิด
อ่านไหน
สวัสดีสวัสดี
<laughs> ไปที่สนะ
เปิดสมอง
เออ
เห็น
จ้า
เห็นเขาติดป้ายอยู่เหรอ
หาไปเก่าเกี่ยวก่อน
นี่นักเรียนเท่านี้นี่ มืดได้น้อยนึง มันเหงาเนาะน้องชมพู่ใครฆ่าน้องชมพู่
ทุกมือนี่ยังไม่ได้ยักของต่อสู้
เอ้า
อยู่
หาคือว่า หวอบโตเลยค่ะวะ
หมอตัวยังไงผมจะสู้ครับแต่ทุกคนนะ
แอะ
สองคนสู้กัน
หาว่าเพิ่นว่าเพิ่นขา
มาแต่มา
ฟัง
โฆษณา
เบิ่งข่าวน้องชมพู่จนบ่ได้อยู่ได้นอนค่ะวะ
ตาโกน
อันนี้ผู้ได้ขาก็บ่บอกเขานี่ค่ะวะ
โอ้โหจะมาตอบตัว คนเดี๋ยวประยุทธ์นะ
เอียง
มันตอบก่อนกันเลยทำอะไรนะผมไม่ได้ทำโอ้แล้วผมไม่ได้ทำ
ตัดใส่ค่ะ
โอ้ ใน TikTok หันบ่
เออ
เอาแล้วเนอทานสมมาหอนี้ค่ะก็สิได้
งดเปลี่ยนเหลาเว้ย
อำลาพาจากยากจะจะไว้ก่อนจ้า เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อน เดี๋ยวก็สิไล่ ลาทานสดไปแล้วเนาะพอกันในคลิปนะฝากกดไลค์กดแชร์เด้อบ๊ายบาย